สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ คัด 4 คู่พิเศษนะคะ พี่น้องเน้นๆให้เนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายในงวดประจำวันที่ 2 เดือน 9 2564 นะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่สาวออนก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในแนวทางชุดโค้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจสาวออนนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาสรุปคร่าวๆของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะสำหรับ งวดที่แล้วเนาะที่สาวออนได้ให้ไปสำหรับ โค้งสุดท้ายผลที่ออกนะคะลาวพัฒนางวดที่แล้ว 917 261 เนาะพี่น้องสำหรับตัวที่ให้ไปนะคะ พี่น้อง 71 เนาะ71 ที่เน้นให้นะคะ มานะคะแต่ไปเข้าชุด 5 ตัวเนาะ ไปเข้าชุด5ชุดชุด 5 ตัวเนาะพี่น้อง ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ที่นำสูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับ บางพื้นที่เล่น 5 ตัวก็ได้ 71 ไปนะคะ แล้วก็ ตัวที่เน้นให้ 19 เนาะพี่น้อง 19 ก็คือชุด 6 ตัวเป็นเลขล่างนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC เนาะที่นำไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับ 61 ก็หลุดไปเนาะพี่น้อง 72 ก็หลุดไปนะคะ ให้ 71 ออก 72 ให้ 51 ออก 61 เนาะ แล้วก็ ชุด 4 ตัวเนาะพี่น้องสำหรับชุด 4 ตัว สำหรับชุด 4 ตัวให้ 2715 ก็เข้าเนาะพี่น้องเข้าเกือบแตก 4 ตัวเนาะพี่น้องหลุดแค่ 5 เป็นเลข 6 นะคะสำหรับแนวทางนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายในวันนี้เนาะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางตัวเลข ในการเสี่ยงโชค ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเนาะพี่น้อง สำหรับชุดเน้นแล้วก็ชุดกันในวันนี้เนาะพี่น้องคัดมาแล้วนะคะ คัดพิเศษเนาะพี่น้องเป็นตัวที่สาวออนชอบนะคะสำหรับงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ พี่น้องสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะ ตัวที่ชอบแล้วก็เน้นให้ในวันนี้นะคะ ขอให้เข้าชุด4ตัวนะคะ พี่น้อง เพราะว่าบางพื้นที่ส่วนมากจะเล่น4ตัวกันเยอะเนาะ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นในวันนี้ 84 96 04 80นะคะพี่น้อง สำหรับชุดกันนะคะชุดกันเนาะ สำหรับชุดกันก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สำหรับชุดกันเนาะ90 06 95 79นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทาง ที่ชอบแล้วก็จะเน้นให้เนาะพี่น้อง สำหรับชุดเน้นเนาะชุดเน้นนี่คือชอบทั้งหมดเลยนะคะแต่สาวออนจะเน้นตัวที่ชอบที่สุดเนาะถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะแต่อยากให้ตามทุกตัวเนาะ ตัวที่ชอบที่สุดคือ84นะคะแล้วก็80สำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะเป็น09 79นะคะ ตัวที่ชอบและเน้นให้เนาะแต่อยากให้ตามทุกตัวนะคะพี่น้องเพราะว่า สาวออนก็คัดพิเศษมาให้แล้วเนาะสำหรับชุด4ตัวนะคะเดี๋ยวจะให้ไปด้วยเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเข้านะคะพี่น้องเข้า72เลขหน้าเลขล่างเนาะ สำหรับงวดที่แล้วก็หลุดไปแค่ตัวเดียวนะคะสำหรับ4ตัวเนาะพี่น้อง สำหรับ4ตัวก็จะให้เป็น9 8 0 4นะคะพี่น้องสำหรับ4ตัวเนาะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็หยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับชุด4ตัวเนาะสำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้พี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมเนาะมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆนะคะก่อนออกไปฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ